หากย้อนไปในระหว่างปีพุทธศักราช 2425 ถึงปีพุทธศักราช 2440 นับเป็นช่วงเวลาที่เมืองเขลางนคร หรือนครลำปาง มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดช่วงหนึ่ง เพราะขณะนั้นนครลำปางเป็นศูนย์กลางการค้าไม้สักของกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีบริษัทบอมเบย์เบอร์มา ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษเข้ามาสัมปทานค้าไม้ในนครลำปาง โดยได้นำแรงงานชาวพม่าเข้ามาทำงาน จนกระทั่งได้ตั้งรกรากบ้านเรือนอยู่ในนครลำปางมาจวบจนปัจจุบันนี้ จากความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจดังกล่าว ทำให้ชาวพม่าบางส่วนได้กลายเป็นผู้มีฐานะทางเศรษฐกิจในนครลำปาง จนสามารถรับช่วงสัมปทานการค้าไม้ต่อจากชาวอังกฤษอีกทอดหนึ่ง ทั้งนี้ชาวพม่ายังมีความเชื่ออยู่ว่าเมื่อมีฐานะร่ำรวยแล้ว ต้องสร้างวัดหรือบูรณะวัดเก่า เพื่ออุทิศให้รุกขเทวดาที่อาศัยตามต้นไม้ที่ถูกโค่น เพื่อเป็นการล้างบาปจากการตัดไม้ทำลายป่า จึงทำให้มีการบูรณะและสร้างวัดในนครลำปางตามศิลปะแบบพม่าขึ้น วัดที่มีศิลปะแบบพม่า หรือที่เรียกว่าจอง เป็นพุทธศาสนสถาปัตย์ในแบบพม่าที่มีลักษณะเฉพาะตัวในหลายประการ คือ มีวิหารมีลักษณะเป็นแนวราบ สร้างครึ่งปูนครึ่งไม้ มีใต้ถุนสูง โดยวิหารนี้จะใช้เป็นทั้งหอฉันและกุฏิ ส่วนหลังคาของวิหารจะมีลักษณะซ้อนลดหลั่นกัน 5-7 ชั้น เรียกว่าทรงพญาธาตุ มีลวดลายฉลุประดับฉัตรเป็นลายเครือเถา มีความวิจิตรงดงาม พระอุโบสถสร้างคล้ายกับวิหาร ส่วนเจดีย์จะมีลักษณะสำคัญคือ ตั้งอยู่ฐานเขียง สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความงดงามวิจิตรไม่แพ้กับส่วนอื่นๆ เนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากเจดีย์ชเวดากองในประเทศพม่า วัดศิลปะพม่า หรือจองที่สำคัญในนครลำปางมีอยู่ 9 วัด หรือ 9 จอง โดยแต่ละจองต่างมีความวิจิตรงดงามในตัวเอง อันได้แก่
วัดม่อนจำศีล เป็นวัดศิลปะพม่ายุคพม่าเข้าเมือง ตั้งอยู่บนเนินเขา วัดนี้มีเจดีย์ขนาดใหญ่ทรงศิลปะพม่าสามองค์ หรือที่เรียกว่าสามขด วัดจองคำ วัดนี้เป็นวัดศิลปกรรมแบบพม่าผสมไทยใหญ่ ความน่าสนใจของวัดอยู่ที่เจดีย์ ซึ่งมีศิลปะแบบไทยใหญ่และพม่าผสมผสานกันอย่างสวยงามและลงตัว วัดศรีชุม เป็นวัดพม่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีจุดที่น่าสนใจได้แก่ วิหารวัด ผนังจิตรกรรม ฉลุ หน้าต่าง ทางขึ้นวัด ประตูวัด และหลังคาวัด ปัจจุบันได้มีการสร้างวิหารหลังใหม่ที่สวยงามในแบบศิลปะพม่า เพื่อทดแทนวิหารหลังเก่าที่ถูกเพลิงไหม้ วัดป่ารวก เป็นวัดที่มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ทั้งองค์พระเจดีย์และรูปปั้นสิงห์ศิลปะพม่าขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ วัดนี้ถือได้ว่ามีอุโบสถอันเก่าแก่ และเจดีย์ศิลปกรรมแบบพม่าที่ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่อย่างวิจิตรงดงาม วัดท่ามะโอ เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างในเรื่องของความสะอาด และเรื่องของความสงบ นอกจากวัดจะเป็นสถาปัตยกรรมในรูปแบบของพม่าแล้ว วัดท่ามะโอยังมีเจ้าอาวาสที่มาจากพม่าอีกด้วย วัดม่อนปู่ยักษ์ หรือม่อนสันฐาน ภายในบริเวณวัดมีอาคารหลักที่งดงามสามหลัง ล้วนเป็นวิหารทั้งสิ้น ได้แก่ วิหารไม้แบบศิลปะพม่า วิหารก่ออิฐถือปูนแบบอิทธิพลศิลปะตะวันตก ซึ่งมีพระเจดีย์อยู่ด้านท้ายของวิหาร และอีกหลังเป็นวิหารก่ออิฐถือปูนแบบอิทธิพลศิลปะตะวันตกเช่นกัน แต่ในปัจจุบันเรียกว่าวิหารโปรตุเกส ซึ่งมีขนาดย่อมที่สุด วัดศรีรองเมือง เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมอาคารครึ่งไม้ศิลปะพม่าผสมไทยใหญ่ ภายในพระวิหารมีเสาที่ประดับตกแต่งด้วยลวดลายที่เกิดจากการปั้นรัก หรือเดินเส้นรัก แล้วประดับกระจกสีไว้เติมพื้นที่ของเสา ภายในพระวิหารจะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญคือ องค์ที่ 1 พระพุทธรูปสำริด องค์ที่ 2 พระพุทธรูปสร้างศิลปะเชียงแสน องค์ที่ 3 เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากไม้สัก และองค์ที่ 4 คือพระพุทธรูปทองสำริด ซึ่งสร้างขึ้นแบบศิลปะพม่าจากเมืองมันดาเลย์ วัดศาสนโชติการาม หรือวัดป่าฝาง เป็นวัดที่มีจองวิหารเป็นอาคารหนึ่งชั้นมีใต้ถุน ชั้นใต้ถุนเป็นงานก่ออิฐถือปูน ชั้นบนเป็นอาคารเรือนไม้ทั้งหลัง มีหลังคาซ้อนลดหลั่นเป็นชั้นๆ เจดีย์ตั้งแต่องค์ระฆังจนถึงยอดได้ปิดทองจังโก พระอุโบสถเป็นอาคารชั้นเดียวก่อติดพื้น หลังคาเป็นซ้อนชั้นแบบพม่า ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประธานปางฉันเสมอ ส่วนสุดท้ายคือเสาหงส์เป็นสัญลักษณ์ของวัดมอญ วัดจองคา หรือวัดชัยมงคล เป็นวัดที่มีจองวิหาร ซึ่งตัวอาคารเป็นตึกสองชั้นสีขาว หลังคาเครื่องไม้แบบพม่า เป็นศิลปกรรมในช่วงรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 เป็นงานปั้นรักกะแหนะ ประดับกระจกเป็นรูปเทวดา ส่วนเจดีย์ตรงองค์พระธาตุมีฐานบัวลูกแก้วอกไก่สี่เหลี่ยมเป็นฐานล่างสุด ซึ่งมีเจดีย์ประธานและเจดีย์ขนาดเล็กประจำมุมทั้งสี่ ส่วนเจดีย์องค์ใหญ่มีฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม 20 ซ้อนกันเป็นชั้นลดหลั่นกันลงมา
ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา วัดพม่าจะมีการจัดงานประเพณีตามแบบชาวพม่า โดยมีประเพณีที่สำคัญคือ ประเพณีตักบาตรเที่ยงคืน หรือพิธีตักบาตรเป็งกุด เป็นประเพณีที่มีทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธ และไม่เจาะจงว่าต้องอยู่ในเดือนใด จะมีการใส่บาตรตอนเที่ยงคืน ตามตำนานเล่าว่าพระอุปคุตซึ่งเป็นภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์อุปัชฌาย์เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เสด็จลงไปจำศีลภาวนาอยู่ณสะดือทะเล ในรอบ1 ปี จะขึ้นมาโปรดชาวเมืองก่อนเวลารุ่งอรุณ ชาวบ้านในอดีตมักตื่นแต่ดึก เพื่อเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรพระอุปคุต โดยมีคติความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาตรพระอุปคุตแล้ว จะได้บุญใหญ่หลวง เกิดโชคลาภ และความเป็นสิริมงคลในชีวิต คติความเชื่อนี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ แม้กาลเวลาจะเคลื่อนคล้อยไปอย่างไม่มีทางหวนกลับ แต่วิถีของวัดและชุมชนรอบวัดก็ยังคงดำเนินต่อไป ประตูทุกบานของวัดศิลปะพม่า ต่างเปิดรอพุทธศาสนิกชน ให้ได้เข้ามาชื่นชมความงดงาม ความวิจิตรบรรจงตลอดเวลา หากแต่ด้านหลังของประตูวัดนั้น ยังคงต้องการทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำมาทำนุบำรุงอุปถัมภ์ เพื่อให้วัดศิลปะพม่าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนประวัติศาสตร์ของนครลำปาง เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า ได้ดำรงอยู่คู่กับนครลำปางต่อไป ตราบชั่วลูกชั่วหลาน